สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่พัทลุงนะคะ เรากำลังจะไปที่ตลาดดอนยอค่ะ เป็นตลาดเช้าที่มีของกินท้องถิ่นเยอะแยะเลยนะ ตลาดดอนยอเปิดตั้งแต่ตอนตีห้าถึงสิบเอ็ดโมงเช้านะคะ เนี่ยเป็นร้านขายข้าวยำที่น่ากินมาก ห่อในยี่สิบห้าบาทค่ะ เขาก็จะใส่ผักสารพัดอย่างเลยนะ เครื่องเยอะมาก เป็นอาหารที่แบบมีประโยชน์สุดๆอะ คนที่ไม่กินผักก็ยังกินได้ เนี่ย เออ นี่ถั่วเขียวเม็ดกระถิน ถั่วงอก ตะไคร้ซอย ผักเยอะมากเลยอะแล้วเราก็คลุกให้มันเข้ากันนะคะ เนี่ยมีประโยชน์นะ ข้าวยำเนี่ย เดี๋ยวเรากินกับชาใต้ร้อนๆนะ บรรยากาศของร้านสภากาแฟที่ตลาดดอนยอพัทลุงเนาะ กำลังรอติ่มซำอยู่